เป็นจั่งใด ลองดึงลองชุบดู หนักตาดูนไป <laughs> ได้อยู่เนาะ โอ้ เหล็กตั้ง 100 เส้นพี่น้องเอ้ย มาโฮมอยู่นี่ กระเลิบ ดึงเข้าอีก ได้บาดนี้ สำเร็จคักแน่แล้วบ่ บ่าวเวียด
ยายเมื่อยได้ เมื่อยหลายๆ
เมื่อยเลยติ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ววะ
มื้อนะ อย่านะ
ช่องพ่อน้องมินนี่สองมื้อจังขึ้นแน่บาทหนึ่ง
บ้านเฮากันแหละ
อู้ว่ะ
ปิดการมองเห็นเลยไปจัก
จักว่าช่องบ่าวต้าบ้านเฮาขึ้นมื้อละ 2 บาท 3 บาทพี่น้องเนาะ
โอ้ เดี๋ยว
บ่เป็นดอนได้พี่น้อง บาทได้ บ่ได้เว้าเรื่องร้อยอีกเดี๋ยวนี้ เว้าเรื่องบาท เออ เอาพี่น้องเนาะ สำเร็จพี่น้องเอ้ย ยังแต่ตัวกลาง ตัวกลางนี่ใส่แล้วมันอยากนูนเนาะ เลยเอ้า ว่าตามละ
เพิ่นเฮ็ดก็มีแต่ใส่สองล้อ มันมีช่าง
โอ้ย ข้อยไปนั่งลำแถวบ้านโคกใหญ่นะ เฮือนไผก็คือว่ามีแต่สองล้อนะ ว่า
แนวมันเฮ็ดง่าย
ใส่คนสามคนสี่พุ้นละ แก้ว่านี่ ว่าดอกว่า <laughs> เอาไปมาแดงนิดหน่อยเดียวพี่น้องเนาะ ผู้เจ้าเพิ่นน่ะมักสีดำ
ไปย่านมามื้ออื่นนี่ เอาอีกหน่อยนึงนะ
ผู้เจ้าเพิ่นน่ะมักดำเบิด ผู้เจ้าเพิ่นน่ะ แต่ว่าบ่าวต้าดำเบิดนี่ <laughs> มันสิบ่ขี้ร้ายโพดบ่ มันบ่มีสีซับจักดีว่ะ แต่คือเฮือนบ่าวต้าเองนี่ บ่าวต้าสิเฮ็ดแนวนี้พี่น้องเนาะ สมมุติว่าตัวนี้แดงซี้นะ มาขัดนี่ดำ มาขัดนี่แดงดำ แดงดำ แดงดำซับกันไปนะ แล้วก็สิมาเฮ็ดบ่อนนี้อีกตัวหนึ่งนี่ สิเฮ็ดสองห้องซี้นะ เฮ็ดป้ายซี้ แล้วก็ใส่สีแดง ป้ายใส่สีแดงเนาะ ส่วนขอบมันนี่ อันนี้ลักมันนี่สีขาวเนาะ บ่าวต้าคิดว่านะ อันนี้คือคิดซื่อๆได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเรื่องเฮ็ดประตูนี่แล้วแต่ผู้มักเนาะ ลวดลายเป็นแบบใดพี่น้องเนาะ เรื่องเชื่อม เรื่องจอดนี่บ่าวต้าเฮ็ดให้ได้ แต่ว่าเรื่องติดตั้งบ่าวต้าบ่เคยมีประสบการณ์พี่น้องเนาะ เฮ็ด บ่เคยติดตั้ง บ่เคยเฮ็ด แต่ว่าเรื่องเชื่อมเรื่องจอดนี่พอได้อยู่พี่น้องเนาะ จัก 70% ไปเนาะ เอา เบิก เปิด ครับ เรียบร้อยเนาะ กระแจมาล็อก เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเนาะ สาธิตให้เบิ่งก่อน ປຶບ ໂອ້ຍ ຄັກປານຫຍັງ. ອັນນີ້ນະເພິ່ນຍັງເຮັດຮົ້ວນ້ອຍອອກຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຍັງເຮັດປະຕູນ້ອຍອີກອັນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຄືປະຕູທາງໃຫຍ່ ປະຕູເຂົ້າ. ກ່ອນ ອຶບ ຮະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງມຸມໄກໆ. ໃຫ້ຜ່ານຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ຜ່ານຢູ່ບໍ່? ມິ້ນມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍຄືທາງນ້ອງອ້າຍຕຽງເຮັດເນາະ ບ່າວຄຳເຮັດນັ້ນ ຄ່າມືເພິ່ນນະລ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຮອມເລື່ອງກວ້າງບໍ່ຈັກ ແຕ່ວ່າຄົນໃນບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເພິ່ນເວົ້າ ມື້ບ່າວຕ້ານັ່ງຈອດນັ້ນ ແຕ່ວ່າຊື້ເຫຼັກມາໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນເອົາຄ່າມືລະລ້ານໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບ່າວຕ້ານະບໍ່ໄດ້ເວົ້າລາຄາຊຸມລາຄາຊ່າງອີ່ຫຍັງດອກ ແລ້ວແຕ່ນ້ອງນົງຊິໃຫ້ວ່າຊັ້ນ. ໃຫ້ເທົ່າໃດກໍເອົາ ຕ່າງຊ່ອຍກັນ ແລ້ວກໍຕ່າງຢາກມີປະສົບການເນາະ ຢາກມີບົດຮຽນ ວ່າແລ້ວກໍໄດ້ ຢາກລອງເບິ່ງວ່າຊິເຮັດໄດ້ຄືຄິດບໍ່ຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ 100% ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຮ້ອຍ ຕິດຕັ້ງບໍ່ເປັນ ບໍ່ງາມ ເຫັນບໍ່ເນາະ. ຖ້າຜູ້ຕິດຕັ້ງເປັນນີ້ມັນຊິບໍ່ຫ່າງ ມັນຊິແມັບເຂົ້າເລີຍນີ້. ອັນນີ້ຍັງຫ່າງ ຍັງບໍ່ລະອຽດ ແລ້ວກະນີ້ເສີມແລ້ວເສີມອີກນີ້ ຖືວ່າບໍ່ຜ່ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບບ່າວຕ້າ ຕົວຕິດຕັ້ງນີ້ບໍ່ຜ່ານ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍ <laughs> ຂັດລັອກໄວ້ຢ່າງດີ <laughs> ຊິດຶງລົງໄປ ໄປ ບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີຄາດ້ານບໍ່? ເຮືອນບໍ່ຈິດນັ້ນ ປະຕູມັນນະ ເພິ່ນໃສ່ອັນໂຕນີ້ນະ ສີເຫຼືອງເດ້ ຢ່າໄປລົດ ສີເຫຼືອງນີ້ ໃສ່ສີເຫຼືອງ
ເຮົາໃສ່ສີດຳ
ແມ່ນ ໃສ່ສີດຳ ເອົາແລ້ວແຕ່ເນາະ ໄປ ເກັບມາພີ້ສຳເລັດໃຫ້ ນີ້ໃຫ້ກໍໄດ້ ມາ ນ້ອງແວວຕາເພິ່ນໄດ້ຫຍັງສູ່ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່ວຽກຂອງກິນເຂົານະ ວ່າຄຮູຢູ່ລົດນະ
ໂອ້ ຂ້ອຍໄດ້ສາມໂຕ
ພໍໂດໝານແທ້ ເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່ເຂົ້າ ກິນໄໝ ແມ່ກິນນຳກັນແມ່ ເກັບ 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 ແບບນີ້ ນີ້ ນີ້ກໍຍັງເຮັດໄດ້ອີກຢູ່ ຕົວນ້ອຍຍັງໄດ້ຢູ່ ຊື້ເພີ່ມອີກຈັກສອງເສັ້ນ ເສັ້ນໜຶ່ງກໍໄດ້ແລ້ວ. ເອົາເນາະ ສະບາຍດີກ່ອນ ໜ້າຕາທ່ານລ້າງ ແຕ່ລະຄົນພາກັນກິນເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ
ມາ ມາ
แม่เรียบร้อยได้ข่อยน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ฉันหมู่มาบ้านดอกกันกินข้าว
จับไว้ฉันเนาะ แม่น้องมินนี่เฮงนี่ไว้เด้อฉัน มาเอาลูกค้าเนี่ยไปซักเครื่องมื้อนี้แล้วอ่ะ
โอ้เราอยากซื้อเครื่อง
โอเคว่ะยืนเอาละพี่น้องเนาะ
มานั่งบ่
เอาขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุทุกคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
หัวรับสิ
มัน เหลียกรอพุทธขังมันเหลือบ
แม่หาเลย
นั่งนี่เริ่มนั่งพี่
เตี้ยตื่นตด
นี่ได้สิออกนี่
นี่วะ
นี่แหละ
คักแน่วะ
แม่น
คักแน่เขาเลยเจ้าคักแน่เลย
ตัวนี้แหละ สักลายหวานโอ้ยตกใจมัน บ่เวียดจมมา บ่ถือเลขนะถือแล้วมึงเนาะน้องอาจารย์
อ่าสุดอยู่
ถือแล้ว
ถึงแล้วบ่ถึงมื้อนี้ถึงมื้อใดฉันบ่ได้ไปงานได้บ่ถึงมื้อนี้นะ
แล้วเนาะ
<laughs>
ถือแล้ว น้ำจ้างคนเฮ็ดน่ะสิประมาณ5 ล้าน 6 ล้านพี่น้องเนาะ
รวมทั้ง
ซื้อเล็กมาเองนี่บ่ตามเราได้7-8 ล้านบ่
มาละ
ฮอดบ่ แต่มือซื้อดีนะ 2 ล้าน
มาซื้อเรื่อยแล้วซื้อขันย่อยขันย่อยว่า
แม่นซื้อสีนู่นนี่นั่นดีนะ
หายามประสบการณ์
เพราะสีก็หลายเติบเนาะ
สีก็เจอพี่น้อง แพง หนึ่งน้องไว้ตาเพิ่นเอาเด็กไง
งานเล็กทนเนาะ
ถ้าบ่เชื่อว่าเจ้าเข้าไปเบิ่งรถเฮือนน่ะ บ่จิต บ่แสน หรือว่าแต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ที่ว่าสร้างเพิ่นเคยเห็นนะ เล็กมาก อยู่น้อยๆมันก็เฮ็ดข้างๆ
แล้วก็เปิ่นเอาบางน้ำเนาะ น้อยจะบาง
แม่น คือเจ้าทางการอย่างเจ้าเลยเนี่ยมันก็
มา
เปลืองจุดแน่
เอาที่เอานาเอาง่าย
แม่นมันนะฮะกูนี่ก็ได้อยู่
เด้อ
ถ้าแบบมากแบบดีๆนะ
จุกแอวอยู่นอกลากไป เฮ็ดบ่งามซ้ำสร้างพี่น้องเนาะจะได้ค่าจ้างแพงกว่าสร้างเลย
คำสั่งบ่
เอ้า สร้างข่าวมือเพิ่นมันจะได้เดี๋ยวเนาะ ทางเพิ่นเข้ามาเพิ่นเว้ามาเด้
อืม
ทางชื่อเล็กมาเองเลยแต่ละ มันบ่ตาเป็นลายพันบาทยก เอามาประดา
ใครอยู่หรอกนั่นน่ะเนาะ <laughs> คุ้มค่ากับตาโปยเนาะเออ
ขี่รถใหญ่ไปบอกว่าอยากขี่รถจักรแล้วเนาะได้รถใหญ่
เหลือใกล้แค่คือเจ้ากับเบิ่งเอาก็
ทางที่ ทางมาเขาแต่ไปแต่ละซอกแต่ละ
บ่
มันหมุยเงินใส่น้ำมันว่าบ่อนเบิดโลด
ไปนั่นเด้อยังอาจารย์ก็ว่าสิเปลี่ยน
ลีน
พวกลิ้นพวกหยังเปลี่ยนอยู่
บ่แม่นแม่นบ่เถอะ
จังหวะข่อยบ่ได้เบิ่ง
พวกหลัง
เนาะอันเดียวกันมันก็สิทำเดียวนั่นแหละ
แต่ขนาดยังไม่ร่วมเบิดนั่นเราเอาหาด้านมาแต่
มีรถใหญ่ก็ต้องได้เสียค่าสอบค่าหยังนู่นนี่นั่น
หมื่นบาทนะ
เขาแบบว่า
รอบนี้
หมื่นกว่าบาท
ว่าเกี่ยวกับให้เดือน
เกี่ยวกับไผบ่
เข่าเด้อ
มาบาดนี้กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด ลองดึงลองชุบดู นักตาดูนไป
ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่เนาะ โอ้ เหล็กตั้งร้อยเส้นพี่น้องเอ้ย มาโฮมอยู่นี่ กระเลิบ ดึงเข้าอีก
เจ๊ เจ๊ มาแม่
โอ้ย หาอะไรได้คนบาดนี่ คักรีบไป
จังนี้ได้ประตูขังไว้เลย อะไรคนเนี่ยแต่รถคนล่มมัน
โอเค โอเค เออ
อะไรเบียดก็ยังเอาคนเอาเขาโกงไว้
นี่ ผ้าเห็ดมันแล้วรถ คานี่ ได้แล้ว บ่มีแฮงบาด แบบจังหวะลาก กลบรถนี่นะ นี่ครับ เอากระค่ากระแจเดี๋ยวไปห้อยกระแจเด้อพี่เนาะ เออ แบบนี้แหละ นี่ นี่ เฮ็ดสีดึงๆ เข้ามาสิ หาดิ แบบนี้ก็เกาะได้แล้วกระแจนั่น นั่น
งามหลาย
ได้อยู่เนาะ พี่น้องเนาะ สีมือก็บ่ซ้ำช่างเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่าช่างได้หลายกว่าช่าง <laughs> ค่าแฮงได้หลายกว่าช่าง น้องแววตาเพิ่นให้ 1,600,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าค่าช่างเพิ่นก็บ่ฮอด 1,600,000 ดอกพี่น้องเนาะ จากที่บ้านโคกใหญ่ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นว่า ล้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ แปดเลยเนาะ ทีละแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค กูละ เอ้า บ่เวียด
หมายแม่นหยังบัด
เงินค่าช่างเฮานี่แหละ
โอ้ ของข่อยเบิดบ่ คือหลายแท้วะ
คนละ 800,000 เนาะ 1,600,000 พี่น้องเนาะ
เจ้าไล่เอาแล้วบ่ อันทูบทีมเด้
บ่แล้ว น้องแววตาเพิ่นซื้อเนาะ น้องแววตาเพิ่นเป็นคนจัดการ ล้าน อันเพิ่นให้ 1,600,000 คนละ 800,000 2 8 16 แม่นบ่ สอง <laughs> แม่นแหละเนาะ 2 8 16 ล้าน 6 เดาด้วยฮะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอเค
ให้เจ้าลื่น 50,000
เอาแล้วเนาะฮะ
เนาะ
ยังให้ลื่นอีกอยู่พี่น้อง โอ้ย ได้แต่ทิปพี่น้องเอ้ย
พอได้แล้วเนาะ
ไป ไปจ้ะเนาะ โอเคซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในการเฮ็ดประตูเนาะ ให้น้องแววตาพี่น้องเอ้ย คือบ่าวต้าเว้าแหละเนาะ เป็นเทื่อแรกพี่น้องเนาะ เป็นเทื่อแรกที่ได้ลงมือเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ติดตั้งก็อาจจะบ่งามบ่เที่ยงปานใดแน่พี่น้องเนาะ แต่ก็พอแก้ไขได้ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ฮู้ขึ้นอีกเพิ่มเติมว่า ถ้าเฮ็ดอีกรอบนี้เฮาควรเฮ็ดชิ้นใดมันก่อนซี้นะ ควรเฮ็ดตัวใดมันก่อน เฮาก็ได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น บ่าวต้าฮู้แล้วบาดนี้ เทรางมันก่อนโลดพี่น้องเนาะ เทรางมันก่อน เทรางปุ๊บ แล้วก็จั่งมาแทกตีนประตูพี่น้องเนาะ แทกลวงสูงลวงต่ำประตู แล้วก็แทกมาคิงมันขึ้นบาด แล้วก็จอดลางๆ คร่าวๆ เลย จับมาใส่บาดเนาะ จับมายืนใส่โลด แล้วก็ความเที่ยงความหยังเท่าใดแบบใด แล้วก็จั่งให้เพิ่นนั่นเอาเสาบาดนี้ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเสาอันเป็นนะ ก่อแมบขึ้นโลด มันจั่งคัก หรือว่าเฮ็ดเสาก่อนก็ได้ แต่ว่าเสามันได้สากนะ แต่ว่าคือเฮือนน้องแววตา เสาต่ำเสาสูงพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวหนึ่งเอียงออกทาง ตัวหนึ่งเอียงเข้าในซี้นะ มันอยากเอียงๆ แน่พี่น้องเอ้ย บัดจับน้ำเที่ยงเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ ก็เลยอยากบิดเบี้ยวแน่ แต่ว่าละคุ้มราคากันเนาะ น้องแววตาเพิ่นก็ให้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบมกขอบใจเนาะ ทางน้องแววตาเพิ่นพี่น้องเนาะ คือบ่าวต้าเว้าแหละ ถ้าว่าสิให้เว้า โอ้ยเนาะ 4 ล้าน 5 ล้าน คือช่างเพิ่นโลดก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น แล้วก็อีกอย่างนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะ น้องแววตาเพิ่นเป็นคนซื้อมาพี่น้องเนาะ ถ้าว่าจ้างขาดโลด แบบว่า 5 ล้านเด้อ 6 ล้านเด้อ จ้างขาดโลด ฉะนั้นเหล็กหลาหยังขึ้นอยู่กับบ่าวต้าเบิดนั่น บ่าวต้าจัดการเบิด พอเอาแบบมันมาให้เบิ่งนั่น ก็ว่ากันอีกอย่างพี่น้องเนาะ แต่ว่าเหล็กก็อาจจะบ่ได้เส้นใหญ่ส่ำนี้เนาะ ถ้าว่านี่เฮาก็เอาส่ำที่มาตรฐานหมู่พาเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเนาะ โอเค ซั่นพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไป มื้อนี้ก็คือสิได้ออกเวียกข้างนอกนำอยู่พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบาย